สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ มาเที่ยวชุมชนตลาดโรงพักเก่าสรรพยาค่ะ ชุมชนเล็กๆ แต่แฝงไปด้วยความอบอุ่นค่ะ และสถานที่แห่งนี้นะคะ ที่เอ๋ยืนอยู่นี่ก็คือโรงพักเก่านะคะสรรพยา เป็นโรงพักสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2444 ค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกท่านไปชมบรรยากาศภายในโรงพักกันค่ะ
ชุมชนตลาดโรงพักเก่าสรรพยา ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลสรรพยา อำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาท เป็นชุมชนชาวไทย เชื้อสายจีน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขาย มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย อดีตเป็นเมืองท่าและเป็นศูนย์กลางการค้าของอำเภอสรรพยา วัดสรรพยาวัฒนาราม เดิมชื่อว่าวัดเสาธงหิน หรือวัดวังหิน มีสิ่งสำคัญภายในวัดประกอบด้วย หลวงพ่อพุทธสำเร็จ พระประจำชุมชน หลวงปู่เฟื่อง พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง เป็นที่เคารพศรัทธาของญาติโยม และทราบกันว่าท่านเป็นพระสงฆ์ผู้ทรงคุณวิเศษ ชำนาญในเวทวิทยาคมที่ไม่ธรรมดารูปหนึ่งในสมัยนั้น วิหารน้อย สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นประมาณพุทธศตวรรษที่ 25 ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางกราบพระบรมศพ ซึ่งหาชมยาก พบเพียงไม่กี่แห่งในประเทศไทย และสำหรับที่นี่พระพุทธรูปดังกล่าว อยู่ในสภาพสมบูรณ์ และครบถ้วนตามหลักพระรัตนตรัย
ตลาดโรงพักเก่าสรรพยาเป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยชุมชน ที่ริเริ่มก่อตั้งและบริหารจัดการโดยชมรมฟื้นฟูตลาดเก่าสรรพยา เมื่อปี 2559 เทศบาลตำบลสรรพยา ให้การสนับสนุนในด้านต่างๆ โดยมีกระบวนการที่ใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาคือ กระบวนการมีส่วนร่วมประกอบด้วย การร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมปฏิบัติ ร่วมรับผิดชอบ และร่วมรับผลประโยชน์ เพื่อยกระดับการบริหารจัดการการท่องเที่ยวในชุมชน ให้เป็นการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน ตามหลักเกณฑ์การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวของสภาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลก โดยชุมชนมีส่วนร่วมในการเลือกตัวชี้วัด เพื่อพัฒนาในด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ควบคู่กับการพัฒนาต้นแบบตลาดกรีนดี ตลาดโรงพักเก่าสรรพยาที่ปลอดโฟม ปลอดพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียว ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรม อาหารโบราณ และส่งเสริมการสร้างรายได้ อาชีพ ให้แก่คนในชุมชน อีกทั้งยังตั้งวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างคนรุ่นใหม่กลับคืนถิ่นฐาน เพื่อสร้างชุมชนเข้มแข็ง
ตลาดไนท์มาร์เก็ตภายใต้คอนเซปต์ตลาดกรีนดี โดยมุ่งสู่สิ่งแวดล้อมสมดุลและสังคมเป็นสุข เกิดจากความร่วมมือกันของชุมชนที่ได้เห็นถึงความสำคัญของปัญหาขยะที่นับวันเพิ่มสูงขึ้น จึงร่วมกันผลักดันคอนเซปต์นี้ออกมา เพื่อร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมภายในชุมชน ในรูปแบบการท่องเที่ยวชุมชนแบบกรีน โดยจัดตลาดให้เป็นเขตปลอดโฟม 100% และพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวทิ้ง โดยเลือกวัสดุจากธรรมชาติที่สามารถทดแทนได้มาใช้บรรจุอาหาร ตลาดไนท์มาร์เก็ตหรือตลาดกินดี จัดขึ้นในทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์แรกของทุกเดือน
อย่าลืมนะคะ แวะมาเที่ยวชุมชนตลาดโรงพักเก่าสรรพยา มาสัมผัสความอบอุ่นได้ที่นี่นะคะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย